คาถามุงกุฎพระพุทธเจ้านโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสว,วิเศเสอ,อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเศเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศเสอิอิเศเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ